รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะมาสนทนากับคุณอภิภู พรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทณวรางค์แอสเซทจำกัด และคุณองคฤทธิ์พรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทณวรางค์แอสเซทจำกัด ณวรางค์แอสเซทมุ่งที่จะพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อคุณภาพและมาตรฐาน พบกันช่วงหน้าครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาสนทนากับคุณอภิภูพรหมโยธี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนวรางค์แอสเซทจำกัด และคุณองคฤทธิ์พรหมโยธี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทนวรางค์แอสเซทจำกัด นวรางค์แอสเซทมุ่งพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อคุณภาพและมาตรฐาน วันนี้แขกรับเชิญทั้งสองท่านอยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อยากจะเริ่มตรงนี้ครับ ก่อนที่จะมาเป็นนวรางค์แอสเซทเนี่ย มันมีที่มา
ครับ
เป็นกลุ่มนวรางค์ก่อน
ครับ
ตรงนั้นเริ่มต้นมาอย่างไงฮะ
พอดีว่าทาง ครอบครัวของเรานะครับมีที่ดินอยู่ตรงซอยหลังสวนอยู่หลายแปลงอยู่นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอดีในยุคนั้นเนี่ย คุณพ่อคุณอานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ย
ครับ
คืออาจารย์เจกำจร แล้วก็คุณกำจรเดชนะฮะ อาจารย์เจกำจรท่านจะเป็นสถาปนิกนะฮะ
ครับ
ซึ่งมีมีชื่อเสียงอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว ส่วนคุณกำจรเดชนะฮะ ท่านก็เป็นอดีตนะฮะนายนายธนาคาร
ครับ
มานะ ท่านก็มีดำริว่าท่านอยากจะพัฒนาคอนโดมิเนียมขึ้น
อืม
ภายในซอยหลังสวน
ครับ
นะฮะ ซึ่งก็อาคารแรกของเราก็น่าจะเป็นคอนโดมิเนียมชุดแรกๆของของซอยหลังสวนหรือของประเทศเช่นกันนะฮะ
ครับ
อาคารแรกเราใช้ชื่อว่า คอนโดบ้านนวรางนะครับ เป็นคอนโดสูงความสูง ยี่สิบสาม ชั้น
ก่อสร้างเมื่อปีไหนวะ
น่าจะประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งพอดี
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามากลางๆ เข้ามาในรุ่นของผมคุณองคฤทธิ์แล้วนะฮะ
ครับ
ช่วงช่วงสักประมาณปี สองพัน
แปดสองพันเก้า
แปด นะฮะ
ครับ
เราก็นำที่ดินอีกแปลงหนึ่งมาพัฒนาเป็น
ครับ
Community Mall นะฮะ
อืม
อยู่ที่ซอยหลังสวนเช่นกัน
ครับ
นะฮะ ในจังหวะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเอ่อมันมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะฮะ ซอยหลังสวนตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ย พวกร้านรวงที่ที่เปิดกันตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเริ่มหมดไป ท
คีรับ
นี้ทางเราก็คิดว่าเอเราก็อยากจะให้หลังสวนกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะฮะเราก็คิดว่าการที่เรามี
ครับ
Community Mall อยู่ในซอยนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนที่ยังพักอาศัยอยู่ในซอยนั้น
อืม ครับ
นะฮะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเอ จริงๆเราก็เริ่มต้นมาจากธุรกิจอาคารชุดนะฮะแล้วก็เป็นความถนัดอยู่แล้วที่ไม่ว่าจะเป็นคุณอาหรือคุณพ่อเนี่ยครับ
ครับ
เขาเคยทำมาเราก็น่าจะ นำองค์ความรู้ที่เคยได้มาเนี่ยมาลองต่อยอด
ครับ
นะครับก็เป็นที่มาว่าเราก็เริ่ม พัฒนาอาคารอาคารชุดหลังแรกของเราในปี สองพันสิบห้า
ครับ
นะครับภายใต้ชื่อแบรนด์นวรา Residence นะครับเป็นคอนโดมิเนียม low rise แปดชั้น
อยู่หลังสวนเหมือนกันนะ
ครับอยู่หลังสวนฮะถ้าจัดคลาสก็เรียกว่าเป็น
ครับ
Luxury Class
อืม
นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นเพียงแค่ไม่กี่อาคารในซอยหลังสวนในตอนนั้นนะฮะ
ครับนั่นก็เป็นที่มากว้างๆ
ที่มีการพัฒนา ครับ
คุณองคฤษมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับก็ตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่เราเรา อ่า reorganize organize บริษัทมาเป็นบริษัทนวรักษ์แอสเซท
ครับ
นะครับก็ทำให้เป็น เป็นสากลมากขึ้นพยายามจะปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างให้ให้ทันกับ โลกปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันมีการแข่งขันที่สูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
อสังหาริมทรัพย์หรือเรื่องการเงินที่ที่มีหลายๆ หลายๆมิติเข้ามาให้เราต้อง พัฒนาให้ให้ให้เท่าทันคนอื่นหรือ
ครับ
ก้าวไปข้างหน้าด้วยซ้ำ
คุณพ่อคุณองคฤษก็คืออาจารย์เจตกำจรพรหมโยธี
ครับผมครับ
แล้วก็เป็น คุณอาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ยท่านเป็นสถาปนิกอาวุโส และเป็นอดีตนายกสภาสถาปนิกด้วย
ครับ ครับผม
คนรู้จักมากมาย มีผลงานเยอะแยะนะฮะ
ครับผม
ทั้งอาคารสูงตึกเดี่ยวต่างๆทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็น่าจะมี มี มีแรงจูงใจ มีผลออกมาต่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะฮะ
อ๋อแน่นอนนะคือท่านก็ปูพื้นฐานให้พวกเรามา มาได้อย่างอย่างมากเลยครับอ่า
ครับ
ซึ่งณขณะนี้ท่านก็เป็นที่เป็นที่ปรึกษาบริษัทนะครับก็คอยดูภาพรวมคอยดูเรื่องเรื่องการออกแบบคอยดูเรื่องอ่าแต่ละอย่างอะไรที่ผิดที่ผิดทางท่านก็จะรีบสะกิดเราไว้ก่อนว่าเฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นจุดเด่นในการออกแบบไหมครับ อาจารย์เจตกำจรพรหมโยธี
ด้วยครับ ครับครับ
ท่านก็มี character
ใช่
มีรูปแบบที่ออกแบบออกมา
ครับก็
อันนี้นำมาช่วยในการพัฒนาโครงการด้วยไหมครับ
อ๋ออย่างมากมากเลยครับซึ่งแนวคิดอ่าที่เวลาเราอ่าพัฒนาอ่า Product ของเราเนี่ยก็มาจากจากแนวคิดที่ท่านปลูกฝังไว้ให้ในเรื่องของการใช้งานที่ได้ต้องใช้งานได้จริงความสะดวกสบายของของผู้อยู่อาศัยทั้งหลายเนี่ยนะครับนี่ก็เป็น เป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมา
คุณองคฤษก็เรียนมาทางด้านสถาปนิกด้วยไหมฮะ
ครับก็เอาวิชาความรู้พวกนี้แหละครับมามาช่วยพัฒนากันในบริษัท
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยทราบว่ามีการพัฒนา ทั้ง อาคารชุด
ครับ
ทั้งบ้านเดี่ยว
ครับ
มีกี่โครงการครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้เราก็พัฒนาไปค่อนข้างจะเยอะนะครับก็หลังจากนวราเรสซิเดนซ์แล้วเนี่ยเราก็มีไปอ่าเริ่มทำโครงการเพิ่มก็จะมีนวีราพหล
อืม
อารีสิบสี่นะครับคือ
เป็น
ตรงตรงนั้นเป็นคอนโดมิเนียม low rise
แปดชั้นถูกไหมฮะ
แปดชั้นนะฮะตรงนั้นก็ทำกันขาย
ครับ
จบจบโครงการไปเรียบร้อย
อืม
หลังจากนั้นมาเราก็จะมีพัฒนาไปอีกหลายแปลงอยู่ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเหมือนกันเนี่ยก็จะมี นวราพหลโยธินแปดอีกหนึ่งโครงการนะครับ
ครับ อืม
ครับหลังจากนั้นเราก็จะมีไปเล่นตัวอาคารสูงตัวแรกของเรานะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นการร่วมทุนระหว่าง บริษัทเรากับ developer มาเลเซียก็จะเป็น คอนโดมิเนียมอาคารสูงอันแรกของเราความสูง ยี่สิบเก้า ชั้น ซึ่ง
อืม
สถานที่ตั้งโครงการคือที่เรานั่งอยู่ณ
ครับที่ที่เราสัมภาษณ์บันทึกเทปตรงนี้นะฮะ
ณตรงนี้ ใช่ครับ
ชื่อโครงการอะไรครับ
ครับนารีว่าเจริญนครฮะ
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็ทราบว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้วนะ
ครับพอสมควรนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะฮะภายในสักสองเดือนนี้ตัวตัว
ครับ
ชั้นดาดฟ้าของอาคารน่าน่าจะแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ความสูงทั้งหมดทราบว่ามัน ยี่สิบเก้า ชั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ความสูง
ครับ
ยี่สิบเก้า แต่จริงๆความสูงจริงๆน่าจะประมาณสี่สิบชั้นนะฮะเพราะว่าในชุดหนึ่งของอาคารเนี่ยฮะเราทำเป็น
อืม
ห้องชุดที่มีลักษณะที่เรียกว่า loft
คือโครงการ นรีวาเจริญนครเนี่ยคือตั้งอยู่บนถนนเจริญนคร
ครับ
ซึ่งใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
ถือว่าเป็นทำเลทองเลยพวกนี้
เนื่องจาก location เนี้ยที่ที่เราตอนที่เรา ตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงเนี้ยเป็น
ครับ
location ที่สามารถเข้าไปในเมืองได้หลายเส้นทางก็สามารถเดินทางได้ทั้งหลายทางทั้งถนนสาทร
ครับ
บี ที เอส
อืม
นะครับแล้วก็รวมถึงถนนพระรามสาม ซึ่งมุ่งหน้าตรงเข้าหาใจกลางเมืองได้ได้อย่างง่าย อย่างสะดวกสบายนะครับ กับ ที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นจุดได้เปรียบนะครับเพราะว่าโครงการเราขึ้นสูงถึงยี่สิบเก้าชั้นเนี่ย ห้องส่วนมาก เรียกว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็น River View ทั้งหมด
จะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
มองเห็นครับ โดยการที่เราเรา วางผังโครงการการจัดจัดห้องที่
การดีไซน์ออกแบบนะ
ใช่สามารถมองเห็นแม่น้ำได้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้เราเลยมีส่วนหนึ่งของโครงการที่เราทำเป็นห้องที่เป็น High Ceiling นะครับเพื่อเพื่อให้ ได้เห็น ทัศนียภาพของแม่น้ำได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วซึ่งเป็นเป็นเป็นจุดเด่นของโครงการแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับขายยอดขายก็
ครับ
ไหลลื่นมากครับ
ครับ ทีนี้รายละเอียดโครงการเนี่ยพอเล่าได้ไหมครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ
นารีว่าเจริญนครนะครับ โครงการนี้เดี๋ยวผมขอให้รายละเอียดภายในโครงการแล้วกันนะครับ
ครับ อืม
ก็เรามีที่จอดรถประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็คิดว่าเพียงพอต่อต่อผู้อยู่อาศัยที่อยู่ในอาคารนะฮะจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ยูนิต นะครับส่วนในใน section ของตัวอาคารเนี่ยนะฮะตั้งแต่ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดเนี่ยฮะเราจะมี
อืม
Facility ส่วนกลางซึ่งคิดว่าเพียงพอ มากๆสำหรับผู้อยู่อาศัยนะฮะอันหนึ่งก็เราก็จะมีตัวฟิตเนสนะฮะที่ take view แม่น้ำนะฮะเราก็จะมี Kids Club นะฮะเราก็มีตัว Outdoor Gym นะฮะ
มีทั้ง outdoor indoor ฮะ
Outdoor และ Indoor ครับในส่วนของ Kids Club เนี่ยก็เราก็วางตัว layout plan ไว้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้กับตัวฟิตเนสนะฮะเพื่อที่วัตถุประสงค์ก็ด้วยว่าผู้ปกครองน่าจะสามารถที่จะ
อืม
คอยคอยดูคอยมอนิเตอร์บุตรหลานได้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไล่ขึ้นไปก็จะเป็นส่วนห้องพักนะฮะตั้งแต่ชั้น แปด ถึงชั้น สิบสอง เอ เนี่ยจะเป็น Simplex นะครับไซส์มาตรฐานจะอยู่ที่ one bedroom นะฮะพื้นที่ก็ประมาณ
ครับ
สามสิบ กว่าตารางเมตรนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นชั้น สิบสี่ ขึ้นไปจนถึงชั้น ยี่สิบสอง จะเป็นห้องชุดแบบ loft นะฮะซึ่งคุณองคลิตได้กล่าวไปแล้วคือห้องชุดที่มีความสูง
ครับ
high ceiling นะฮะความสูงก็อยู่ประมาณ สี่จุดสี่ห้า เมตร
สี่เมตรห้าสิบ
ครับ เดี๋ยวนี้ห้อง loft เป็นดีไซน์ที่คนนิยมมาก
ค่อนข้างจะนิยมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวใหม่
คน ครับ มันเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยถูกไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวพอสมควรนะที่เช่นว่าถ้ากลับบ้านมาแล้วภรรยาก็อาจจะ
อืม
relax อยู่ข้างล่างได้ในขณะที่สามีอาจจะขึ้นมานั่งทำงานอยู่ข้างบน
ครับ
บนพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดฮะก็เป็นเป็นเทรนด์ค่อนข้างจะ
อืม
ตอบโจทย์คนสมัยใหม่ฮะในยุคนี้ครับ
ครับ ทีนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกทราบว่ามันมีไฮไลท์ที่เป็นสระน้ำด้วย
ใช่ฮะใช่อ่าพอหลังจากเลยชั้น
ครับ
ยี่สิบสาม ไปนะครับก็จะเป็นโซนห้องพักอีกชุดหนึ่งนะฮะอันนี้
อืม
เราจะเคลมชุดนี้ว่าเป็นเราเราใช้ชื่อว่า Executive Floor นะฮะความต่างของเขาเนี่ยคือผู้ที่อยู่อาศัยในชุด
ครับ
floor เนี่ยฮะจะมีความ พรีเมียมมากขึ้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว corridor ก็ตามหรือภายในห้องพักก็ตามเราเราก็จะใช้ใช้วัสดุที่มันค่อนข้างจะแตกต่าง
ครับ
นะครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยเราจะทำห้องไซส์ใหญ่หมดเลย นะฮะเรามีทั้งสองห้องนอนขึ้นไปมีทั้งเพนท์เฮาส์
ครับ
มีทั้ง duplex
อืม
นะครับแล้วก็จะมี service ที่ add up เพิ่มขึ้นมา
ครับ
นะฮะอาจจะเป็นพวก butler นะฮะที่คอยดูแลลูกบ้านกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ครับเหมือนเหมือน personal assistant ส่วนตัว
ทีนี้การดีไซน์เห็นบอกมันมีหลายลักษณะมันก็ต้องแตกต่างกันออกไปไหมฮะ
ครับอ่าอย่างนี้นะครับอ่าอย่างตัวชุดอาคารชั้นชั้นบนเนี่ยที่คุณอภิภู
ครับ
กล่าวไปเนี่ย จริงๆเรา เป็นการปรับเปลี่ยนมาจากอ่าหลังโควิด
ครับ
นะครับคือเราพอโควิดมันเปลี่ยนหลายๆอย่างในในสังคมไทย
อืม
เราก็เอาตรงนี้มามามา study ดูแล้วแล้วดูซิว่าเราจะเราจะทำยังไงให้ให้โครงการ ดีขึ้นอีกนะครับก็เป็นการทำห้องเล็กให้กลายเป็นห้องใหญ่
ครับ
นะครับโดยที่มีสัดส่วนที่พอเหมาะกับการใช้ชีวิตของกลุ่มลูกค้าเรา ครับก็หลายๆอย่างก็ก็เป็น เป็นการที่พัฒนา ให้ตอบโจทย์กับสังคมปัจจุบัน ให้ให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ ครับ
ก็ด้วยเราก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติด้วยฮะ
อ๋อครับ
อยู่หลายแห่งใกล้โรงเรียนด้วยก็ส่วนมากผู้ปกครองก็จะมองหาห้องไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่ที่อยู่ได้ได้เป็นครอบครัว
ครับ อืม นอกจากโรงเรียนแล้วที่สถานที่ใกล้เคียงโครงการเราเห็นว่ามีอยู่หลายที่มีอะไรบ้างฮะ
โอ้ก็ ห้างห้างสมัยใหม่ก็ขึ้นมาเยอะฮะแถวนี้ก็ล่าสุดก็จะมีเทอร์มินอลทเวนตี้วันพระรามสามใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็จะมี
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามไกลแค่ฝั่งตรงข้ามของเรานี้ก็มี
อืม
Riverside Plaza นะครับของกลุ่ม Minor Group
ครับ
นะเขาก็มีโรงแรมชั้นนำอยู่ด้วยก็คือโรงแรมอวานี่กับ
อืม
อนันตรานะซึ่งซึ่งอยู่แค่ตรงข้ามโครงการของเรานี่เอง
ตัวโครงการที่ก่อสร้างเนี่ยมันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ปลายปีนี้ครับเราก็ตอนนี้เราก็คาดว่า ลูกค้าเราสามารถเข้าอยู่อาศัยได้ต้นปี
อืม
ต้นปีหน้าครับ
สามารถส่งมอบได้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ในไตรมาสแรกเลยนะฮะ
ครับ แรกใช่ครับ
แต่ไตรมาสแรกของปีหน้า
ปีหกเจ็ดนะฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ ยอดขายเป็นไงครับตอนนี้
ก็ขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับตั้งแต่หลังโควิดมานี่นะคิดว่าความความต้องการ อาคารชุดหรือที่พักอาศัยก็ก็กลับ กลับมานะฮะ
ครับ
อันหนึ่งก็ด้วยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะโตตาม จี ดี พี ประเทศอยู่แล้วก็ก็มอนิเตอร์ค่อนข้างจะจะจะชัดเจนนะครับส่วนนี้
ทำเลที่ตั้งโครงการเราก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
ครับคุณวิภูโครงการนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายหลักๆมีกลุ่มไหนบ้างใครบ้างฮะ
ก็ลูกค้าของเรานะฮะส่วนมากจะเป็น real demand นะฮะก็
อืม
จะเป็นผู้ที่อยู่อาศัยแถวนี้อยู่แล้วแต่อยากจะแตกครอบครัวออกมานะจาก Family เดิมนะฮะก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มคนรุ่นใหม่อายุก็ประมาณ สามสิบ ถึงสัก สี่สิบ ต้นๆนะฮะ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่ม Investor เลยเนี่ยเราเห็นน้อยลงค่อนข้างจะมากนะทั้งทที่กลับกันกับเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มนี้จะเยอะกว่า
ครับ
ครับในใน location นี้นะฮะด้วย
คงเป็นเพราะด้วย location แล้วก็ตัว Product ที่เราที่เรานำเสนอนี่ก็คือห้องเราให้เป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
ซึ่ง ลูกค้าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้จริงๆเลยโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเป็นแค่ห้องที่มาไว้นอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย นะครับก็ก็เป็นเป็นจุดที่เราพัฒนาโครงการมาให้ให้ตอบโจทย์ลูกค้า
ครับ
นะครับอันนี้เมื่อกี้ผมเสริมคุณอภิภูต่อดีกว่าว่าในเรื่องอ่า facility ที่เราเสนอให้นำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่แค่ชั้นฟิตเนสเรามีไฮไลท์ของเราอยู่ที่เมื่อกี้ที่ที่กล่าวมาแล้วคือ rooftop
ครับ ครับ ครับ
swimming pool นะครับที่สามารถ take view ทั้งแม่น้ำทั้งมองกลับไปทางฝั่งไอคอนสยามได้
อืม
นะครับวิวข้างบนนี้ จากที่เราศึกษากันมาเนี่ย สวยมาก
ครับ
นะครับแล้วโดยเราก็มีทั้งเป็น มุม เราเรียกกันในทีมว่าเป็น Sunset Lounge นะครับไว้มองดูพระอาทิตย์ตกเป็นมุมเล็กๆไว้ไว้ให้ให้นั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยฮะมันเพราะการที่อยู่บนชั้นบนสุดของอาคารเนี่ยมันมีอะไร น่าสนใจหลายๆอย่าง
โครงการณรีวานครที่เราพูดถึงเนี่ยมูลค่าโครงการเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย
โครงการนี้มูลค่าโครงการนะฮะนรีวาเจริญนครอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทครับ
แล้วก็ทราบว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่อสังหาริมทรัพย์นะ จากมาเลเซียมาร่วมลงทุนด้วย
ใช่ครับโครงการนี้เรา partner กับทางบริษัท Paramount Corporation Berhad นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของมาเลเซียนะก็เป็นเป็นยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่ง
อืม ก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อได้นะ
ครับแน่นอนครับอันหนึ่งเลยเนี่ยเราก็ได้ความรู้จากทางเขามาพอสมควรนะฮะก็โครงการนี้ก็ดีเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน โน้ตฮาวกันพอสมควรอย่าง บางบางมุมในการออกแบบนี่ผมคิดว่า ทางคุณโอคริสก็ได้คำแนะนำจากทางเขาเนี่ยมามาปรับใช้เพราะว่าอันหนึ่งก็ unit ที่เราทำเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ทั้งนั้นที่เทรนด์นะก่อนหน้านี้สักหกหรือเจ็ดปีเนี่ยส่วนมากจะเป็นเทรนด์ในการทำ unit ห้องเล็ก
ครับ
นะฮะ
ครับก็ในการที่ได้ร่วมทุนกับกลุ่ม Paramount เนี่ย มันดีกับเรามากๆนะครับแล้วเป็นการแลกเปลี่ยน
ครับ
ความรู้หลายๆเรื่องนะครับทั้งเขาทั้งเราก็แล้วเป็นเป็นทีมทำงานที่เรา สามารถ เคมีตรงกันดีกว่า
ครับ
นะครับทำให้งานหลายๆอย่างออกมาได้เรา มีความคล่องตัวในการทำงาน นะครับแล้ว
อืม
เป็นการเรียนรู้ที่ดีครับ
ครับ
ทั้งทั้งเราทั้งเขานะครับ
เรียกว่านอกจากที่มาร่วมลงทุนแล้วเนี่ยเรายังได้แลกเปลี่ยน
ครับ
ความรู้ที่จะมาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราด้วย
ครับ ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์หน้าเรายังจะมาสนทนาต่อกับคุณอภิภูพรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนวรางค์แอสเซทจำกัด และคุณองคฤทธิ์พรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทนวรางค์แอสเซทจำกัด เราก็จะมาสนทนาต่อนะครับนวรางค์แอสเซทมุ่งพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อคุณภาพและมาตรฐาน วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ at เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้าน เพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตสัปดาห์หน้าเรายังจะมาสนทนาต่อกับคุณอภิภูพรหมโยธี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนวรางค์แอสเซทจำกัด และคุณองคฤตพรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทนวรางค์แอสเซทจำกัด นวรางค์แอสเซทมุ่งที่จะพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยเพื่อคุณภาพและมาตรฐาน วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการผมวีรพล ลักษณ์ธรรม สวัสดีครับ